สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมแบบนี้ครับ สาม ตัวทัวร์ยุโรปที่เรานำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันนะครับ แล้วก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมเลยปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ตอนนี้มีคำอธิบายเขียนไว้อยู่ลองอ่านทำความเข้าใจกับมันให้ครบแล้วเปิดประตูเข้ามารับเมนูเด็ด อาหารจานหลักออเดิร์ฟร้อนๆรวมถึงจานขนมหวาน เจอกันได้ที่หน้าโปรไฟล์ครับ วันนี้เองครับ สาม ตัวทัวร์ยุโรปครับคู่แรกครับเป็นทางด้านของคู่เที่ยงคืน สี่สิบห้า วันนี้โมนาโกเปิดบ้านเจอแอสตันวิลล่าครับถึงแม้วันนี้นะครับจะเป็นเกมเยือนของแอสตันวิลล่าก็จริงแต่โมนาโก สี่ เกมหลังฟอร์มหนักเอาเรื่องครับไม่ชนะใครเลยแล้วเกมล่าสุดก็เพิ่งแพ้บ๊วยของลีกเอิงอย่างมงเปริเย่ไปด้วยครับส่วนทางฝั่งของวิลล่าฟอร์มดีมากๆ ห้า เกมหลังไม่แพ้ใครเลยแล้วเกมล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งยันเสมอกับอาร์เซนอลมา สองสอง โดยที่ความพร้อมของตัวผู้เล่นวันนี้นะครับโมนาโกจะนำทัพมาโดยเดนิสซากาเลียอเล็กซานเดอร์โกโรวินแล้วก็บริวเอมบูโมครับส่วนทางฝั่งของวิลล่าวันนี้จะนำทัพมาโดยมอร์แกนโรเจอร์เรออนไบลี่แล้วก็โอลลี่วัตกินครับคู่นี้ถึงแม้จะเป็นเกมเยือนของวิลล่าแต่ฟอร์มของโมนาโกช่วงนี้ขาดความมั่นใจไปเยอะครับวันนี้วิลล่าฟอร์มแรงกว่าเยอะมองว่าถึงแม้จะเป็นเกมเยือนก็จริงแต่วันนี้ปิดประตูแพ้ไปได้เลยสำหรับทางด้านของแอสตันวิลล่าครับครับเราไปโฟกัสกันที่คู่ตีสามประจำค่ำคืนนี้ครับเบนฟิก้าเปิดบ้านเจอบาร์เซโลนาครับถึงแม้เบนฟิก้าฟอร์มในบ้านจะแรงแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับแต่เพื่อนๆพี่อย่าลืมนะครับ
คู่ต่อมา
passion ของบาร์เซโลนาอันดับที่สองของตารางณวันนี้เนี่ยถ้าพวกเขาได้สามแต้มจะการันตีเข้ารอบต่อไปของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในทันทีแล้ววันนี้นะครับบาร์ซ่าจัดเต็มมาเลยนะครับเปดี้กาบี้ราฟินยารามินยาเมาแล้วก็หัวหอกตัวเก่งอย่างโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้วันนี้พร้อมลงล่าตาข่ายด้วยสามแต้มกับเกมเยือนของบาร์เซโลนาไม่น่าใช่ปัญหาอะไรครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้นะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับวันนี้จะบุกไปเยือนแอตเลติโกมาดริดครับฟอร์มฤดูกาลนี้ของแอตดีมากๆนะครับใน ยู ซี แอล พวกเขารั้งเป็นอันดับที่สิบเอ็ดมีสิบสองแต้มส่วนทางฝั่งของเลเวอร์เป็นอันดับสี่นะครับมีสิบสามแต้มเพราะฉะนั้นคู่นี้ถ้ามีผลแพ้ชนะเกิดขึ้นอันดับในตารางคะแนนเปลี่ยนทันทีครับเราไปดูทางด้านของความพร้อมกันบ้างนะครับวันนี้แอตเลติโกมาดริดครับลูกทีมของดิเอโก้ซิมิโอเน่จัดทัพมาเต็มระบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยานโอบักมาโกสยอเรนเต้รวมไปถึงคูเรียนอาวาเลสโรดิโกเดอพอลแล้วก็ทางด้านของอองตวนกริสมันวันนี้พร้อมด้วยกันทั้งหมดนะครับส่วนทางฝั่งของเลเวอร์ลูกทีมของชาบีอลอนโซวันนี้ก็จัดเต็มเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโจนาธานทากรานิชชาก้าโฟรังเวียเจเรมี่ฟิมปงอาเล็กกิลแมโดแล้วก็แพทริกชีครับคู่นี้นะครับสำหรับบอลบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้น่าจะเท่าสวยๆเลยนะครับต้องไปซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วบินขึ้นเชียงใหม่ไปเที่ยวเหนือกันนะครับสำหรับ ยู ซี แอล คู่บิ๊กแมตช์สามตัว ยู ซี แอล วันนี้นะครับ แอสตันวิลล่าบาร์เซโลนาแล้วก็เที่ยวเชียงใหม่คู่เลเวอร์กับแอตมาดริดครับ